สวัสดีครับ ผม ANUCHA ซื้อขายรถนะครับ วันนี้อยู่ที่เบนซ์บิยอนนะครับ ที่นี่มี Mercedes-Benz นะครับ เข้าใหม่นะครับผม ซี สามร้อย อี นะครับผม เอ เอ็ม จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ สองหมื่น โดยประมาณนะครับผม ราคาตั้งขายที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พาไปชมกันครับ
ที่อยู่ที่แยกสวนสมเด็จนะครับ เปิดบริการทุกวันครับ
สวัสดีพี่เจิมครับ
ทักทายพี่เจิมนะ มีเบนซ์ให้เลือกหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น E-Class C-Class ครับ สองประตูก็มีครับผม บรรยากาศที่เต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ ซี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Option คันนี้ เอาประวัติก่อนดีกว่า ออกรถวันที่ สามสิบ เดือนเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ warranty ไฮบริด สิบ ปีนะครับ จาก Mercedes-Benz Thailand นะครับ ยังเหลือนะครับผม ยางใหม่ครับผม เพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์จากศูนย์ด้วยนะครับคันนี้ พร้อม warranty คอมแอร์ด้วยนะฮะ สองปีนะครับ เปลี่ยนวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบสอง นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
มาไปชมด้านในกันนะครับ สีสันสดใสด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู
เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ
เมื่อกี้มีไฟสีม่วงด้วย
เบาะ memory ครับผม ปรับได้สามระดับนะครับ ปรับลำโพงท้ายไฟฟ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้มี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ช่วงล่าง สปริงจากศูนย์นะครับผม ไม่ใช่ถุงลมนะครับ
อยู่ภายในกันนะครับ รถใหม่มากครับผม
ก็มี Ambient Light ด้วยครับผม แอล อี ดี พร้อมระบบเลี้ยวตามพวงมาลัยครับ
จอด้านหลังมีนะจอแอร์ด้านหลังก็มีนะครับ
อันนี้กุญแจ keyless ทั้งสี่บานครับผม ระบบ แอร์ออโต้หน้าหลังครับ มีม่านหลังด้วยนะครับ ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว เอ เอ็ม จี นะครับ ประวัติเดิมนะครับ ไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สามารถนำเลขตัวถังไปเช็คกับ Mercedes-Benz Thailand ได้เลยนะครับ สรุปใช้งานได้ปกติครับ เจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้เลยฮะ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นนะครับผม เอายอดจัดกันดีกว่ายอดจัดได้หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ จัดได้เต็มนั่นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน นะครับผม พาไปดูห้องเครื่องครับ คันนี้เป็น ไฮบริดนะครับ เบนซินไฮบริดครับ ฝากระโปรงเดิมครับ ไม่มีรอยแกะครับ ไฮหงหรือคอมแอร์นะครับผม คอมแอร์เปลี่ยนมาแล้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี warranty เหลือด้วยนะครับ ค่อนข้างเงียบครับ เครื่องเขาจะเงียบถ้าเป็น สามร้อย อี ครับ ยางใหม่ครับผม ลาย เอ เอ็ม จี ครับ เรียนเชิญนะครับ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะที่ รถสวยนะครับ และประวัติค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชมรถจริงได้เลยนะครับผม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า อนุชาซื้อขายรถหรูยินดีให้บริการครับผม คันนี้คุ้มแน่นอนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะซื้อรถหรือขายรถ อย่าลืมนึกถึงอนุชาซื้อขายรถหรูนะคะ อนุชาซื้อขายรถหรูของเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ